ศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินี World Championship Super Champ พร้อมเปิดศึกความมันแบบจัดเต็ม นำโดย มวยเก๋าเชิงสูง เพชรสายฟ้าสจวิชิต แปด ริ้ว จากร้อยเอ็ด รับศึกหนักอินซีสายโหด ทักเกอร์โซเรล จากสหรัฐอเมริกา ดาวรุ่งสาวเมืองย่าโม แพรวาสิทธนายนุจากโคราช เจอกับมวยสาวทะเลทราย มหาฟาดิรี จากโมร็อกโก นักมวยเมืองดอกบัว เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทย จากอุบลราชธานี แลกเดือดมวยจอมแกร่งเจมาร์คคูเปอร์จากอเมริกา มวยเข่าแชมป์หลายสังเวียน เพชรไพรินสจโต้งปราจีน จากชัยภูมิ เจอกับขุนศอกเปอร์เซีย เพลมานโซฟาฮารี จากอิหร่าน ศึกมวยไทยนานาชาติ ลุมพินี World Championship Super Champ วันนี้ทางช่อง แปด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป การันตีความเดือดแน่นอน แฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ